ครับพามาเที่ยวทะเลครับดูบรรยากาศทะเลนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ บรรยากาศทะเลวันนี้ครับอยู่บน ชมโขดหินกันซะหน่อย โขดหินสวยๆครับ ดูวิวชายฝั่งครับวิวทะเลสวยๆนะครับ สวยงามถนนวัดพารานะครับที่หาดพารานะครับ ครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สำหรับวันนี้มีวิวทะเลมาฝากครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับบรรยากาศทะเล ดูแล้วก็เม้นกลับหน่อยนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับ กริบบ้านๆ ครับผม อยู่สวยๆครับทุกท่าน บรรยากาศทะเลลมเย็น สบายสบาย วันนี้ แดดไม่ร้อน ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับขออนุญาตครับ ท่าน ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ Thank you for watching. See you. Bye bye. สวัสดีครับ